สวัสดีครับคุณม่อนสวัสดีครับท่านฟังครับผม
พี่คะ ตลาดปิดแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าดีครับ
ดีใช่ไหมคะพี่
<laughs> ก็ปิดที่สายสัญญาณขึ้นมาที่ระดับหนึ่งสี่ห้าห้าก็สามารถยืนอยู่ที่หนึ่งสี่ห้าศูนย์ได้แม้ว่าจะมีบางช่วง ลงต่ำลงไปนะฮะแต่ก็สามารถที่ทำขึ้นได้ก็เป็นชุดเดิมมาที่ ช่วยตลาดไม่ว่าจะเป็นตัว True ตัว Advance ตัว Intouch นะครับ ในแง่ของเคาะข้ามคืนลองเอาไปดู Cen Cen
ค่ะ
Cen นะฮะ
ค่ะ เป็นยังไงคะพี่
ไอตัวนี้เป็นแนวรับอยู่ที่สี่บาทสามสิบนะครับแนวต้านข้างบนเนี่ยเขาให้ไว้ที่สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดสี่ นะครับจุด stop loss เขาอยู่ที่สี่บาทสิบสตางค์ก็ ดูจากสัญญาณของ slow sto ก็ตัดสิบแนว ในทิศทางขาขึ้นนะครับภาพก็โอเค นะในไว้ดูสำหรับวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ต่อส่วน ในแง่ของตัวหุ้นโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยวันนี้เป็นลักษณะทรงตัวนะครับอันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวบรรยากาศในตลาดต่างประเทศไม่ค่อยดีนักกันนะฮะ เอ่อก็เป็นลักษณะทรงตัวทั้งหมดไม่ว่าทั้งภูมิภาคขณะนี้ทาง เยอรมันทาง ยู เค ทางฝรั่งเศสทางอังกฤษทางฝรั่งเศสปรับในทิศทางที่อ่อนตัวเหมือนกันหมดนะครับแต่แต่การอ่อนตัวนั้นไม่ได้อ่อนตัวมากนักอ่อนตัวประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณในเยอรมันลง สี่สิบสอง จุดในฝรั่งเศสลงไป สิบสอง ในอังกฤษลงไป สามสิบเอ็ด จุดนะครับลงแคบนะครับผมคิดว่าคงเป็นการ เฝ้ารอ เอ่อ ที่จะคุยเรื่อง สิบเจ็ด สิบแปด คงจะมีลักษณะของการ ผันผวนเฝ้ารออยู่เนี่ยนะครับแต่หุ้น ที่สวัสดีตอนเช้าตั้งแต่ช่วงเช้ายันช่วงกลางวันยันช่วงเย็นเนี่ยนะครับ ลักษณะของการที่ให้จับตาหุ้นเนี่ยให้ ยังมีประเด็นในการเก็งกำไรหุ้นในช่วงของพรบสองล้านล้านที่จะเข้าสภาวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยถ้าสองล้านล้านเข้าสู่สภามีบางส่วนออกมาใช้ ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกค้างท่อค้างท่อเนี่ยถ้าออกมาใช้ได้บ้างเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลประโยชน์เนี่ยนะครับก็คง ในนี้เขียนว่าได้แก่ เค ที บี นะครับแล้วกลุ่มรับเหมาแล้วกลุ่มรับเหมาที่ดูลักษณะโดดเด่นมากๆก็เป็นหุ้นของ ซี เค แนวรับเชิงกลยุทธ์ของทางไทยพาณิชย์มองอยู่คือดัชนีจะมีจุดรับที่สำคัญก็คือจุดล่างเลยคือหนึ่งสี่สามศูนย์ ถ้าไปทดสอบจุดบนผ่านระดับหนึ่งสี่หกศูนย์ได้เนี่ยดัชนีจะไปเล่นกันกรอบบนคือประมาณ หนึ่งสี่เจ็ดห้าถึงหนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ก็ดูสายสัญญาณทั้งหมดเนี่ยเป็นในทิศทาง ค่อนข้างดีกระแสข่าวในแง่ของกระแสข่าวที่ทางสวัสดีตอนเช้าลงว่าเอ้ยสวัสดีช่วงทันเกมเป็นช่วงบ่ายเนี่ยให้ไว้ก็คือตัว บีแลนด์คาดว่าจะมีกำไรเติบโต สามถึงสี่ เท่าตัวนะครับแล้วก็ ซี เค บวกส่วนตลาดกำไร คิว สอง ดีกว่าที่คาด คงได้รับงานที่เขื่อนน้ำมากอีก นะครับแล้วก็หุ้นอีกตัวหนึ่งคือหุ้น ที ซี ซี แอล นะฮะผลการดำเนินงานนั้น ค่อนข้างปรับในทิศทางที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นงานก็คงจะมีลักษณะการเติบโตลองจับตาหุ้นสามตัวนี้ดูฮะ ที ซี ซี แอล ซี เค บี แลนด์ ถ้าให้ลักษณะของการเก็งกำไรเนี่ยในตัว ซี เค กับ บี แลนด์ คงจะเป็นลักษณะการเก็งกำไรเล่นเก็งกำไรเป็นรอบไปนะครับในขณะที่ ที ซี แอล เนี่ยเป็นลักษณะหุ้นถือในระดับหนึ่งนะครับก็ ก็ได้ผลตอบแทนค่อนข้างใช้ได้อยู่ในกลุ่มแบงก์วันนี้ลักษณะกลุ่มแบงก์เป็นลักษณะยืนครับยืนอ่อนตัวลงเล็กน้อย นะครับแต่ก็เป็นตัวช่วยตลาดหุ้น ที่กลับมาในทิศทางบวกค่อนข้างมาก เอส ที พี ไอ ออกผลการงานมาดีวันนี้บวกไปบาทยี่สิบสตางค์อันนี้เป็นเป็น partner กับตัวของ สเต็ก นะฮะเป็น partner ของตัว สเต็ก เอ่อ สเต็ก วันนี้ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์บวกไปสี่สิบสตางค์นะฮะหุ้นโฮมโปรเป็นหุ้นลักษณะเปิดขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ก็ข่าวหนาหูมากว่าจะขายคนนู้นคนนี้นะฮะก็ถ้าใครมีอยู่ก็รอใจเย็นนะนิดหนึ่งนะครับส่วน เอ โอ ที เป็นเรื่องของผลการงานที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับก็ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นผมแปลกใจหุ้นตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ไอ วี แอล วันนี้ผลการงานออกมาไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็บวกมาสิบสตางค์ก็ใครมีอยู่ อย่าซื้อเพิ่มแล้วกันนะครับในในแง่ fundamental เหนื่อยหน่อยนะครับจะเหนื่อยหน่อย
ทรูล่ะคะ
ตัว True True เท่าไหร่เนี่ยเก้าบาทห้าสตางค์แล้วบวกสาม สามสิบห้าสตางค์ ติดไว้ที่สิบบาทเนี่ย ก็ไว้รอขายตรงนั้น
<laughs> รอขาย
<laughs> รอขาย ไว้รอขายตรงนั้นนะ ก็ผลการงานไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ไม่ดีเลยนะเมื่อเช้าพี่แต่บุกบึ้งบึ้งปึ้งมาเกือบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ เออใช่ไหม
อืม
เออใส่เข้าไปจริงแล้วตลาดเนี่ยถ้านั่งดูตลอดช่วงบ่ายเนี่ยจะเห็นว่าตลาดแม้กระทั่งตัวจัสมินเองก็ตาม นะจัสมินทั้งวันเนี่ยติดลบสิบห้าสตางค์
ค่ะ
นะเพิ่งมาเมื่อเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อเมื่อสักไม่เกิน
ถามทรูอย่าตอบจัสมินสิถามทรู
เออ อะไรนะ
ถามพี่ถึงทรู
ก็ ลักษณะไม่อาการมันเป็นหุ้นชุดเดียวกันทั้งหมด
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ค่ะค่ะ
True Advance InTouch Just เนี่ย
อ๋อค่ะ
นะ
พี่สุเชษฐ์
เอ่อส่วนส่วนหุ้น
เออ
M
ค่ะ เออเอ็มเป็นยังไงอะ
นะฮะ M นะเอ่อก็อย่างที่บอกเครดิตของทาง Asset Plus เนี่ย
เอชไม่ทำให้เสียหน้า
อ่าไม่ไม่ทำให้เสียตัว
เสียตัว
เพราะฉะนั้นยังไงไงก็แต่เนื่องจากตัวตลาดมันไม่ค่อย work นะรอถ้าตลาด work เนี่ยตัวนี้ในช่วงแรกๆคงจะวิ่งไป ขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ พี อี ยี่สิบเท่าเขาได้ประมาณสี่บาทแปดบาท ยี่สิบเท่าก็ประมาณอยู่ประมาณห้าสิบกว่าบาทตรงเนี้ยนะฮะ ก็ก็เป็นไปตามคาดเป่า
ค่ะ
คาดหมายที่ลักษณะการปรับฮะ ก็โอเค
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับตลาดก็โอเคครับยังไม่มีอะไร
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ